สวัสดีฮะบอสฮะอนันตรภักดิ์ศรีตุรานนท์ฮะแห่งช่องครบเครื่องเรื่องความสุขฮะ วันนี้บอสจะมาแบ่งปันว่าการดำเนินชีวิตฮะ อย่างสบายๆใช้สามวิธีนี้ฮะ บอสได้ทดลองใช้กับตัวเองนะมันโอเคมากๆเลยนะมันเป็นการดำเนินชีวิตที่แบบ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะถ้าคุณทำตามสามข้อนี้คุณจะบอกว่าโอ้โหมันง่าย แล้วมันก็สบายมันมีแต่เรื่องเป็นไปได้ โอ้เดี๋ยวเรามาเจอกันว่าสามข้อนี้มีอะไรบ้างแต่วันนี้บอสอยากเล่านิทานให้ทุกคนฟังฮะ เล่านิทานที่เกี่ยวกับชายคนหนึ่งเนาะกับลูกฮะและก็ลา เออ ชายมีชายหนึ่งคนลูกหนึ่งคนแล้วก็ลาหนึ่งตัวฮะ ชายคนนี้นะกำลังจะพาลาไปขายที่ตลาดนะฮะ เลยเลยพาลูกชายไปด้วย ฉะนั้นการเดินทางฮะกว่าจะไปถึงตลาดจะผ่านหลายหมู่บ้านมากๆเลย ชายคนนี้ก็เลยบอกกับลูกว่านี่เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวเราอ่ะมาคุยกันและเล่านิทานผัดกันไปผัดกันมาดีไหมลูกชายบอกได้จะเล่านิทานอะไรก็ได้พ่อเออเดี๋ยวผมก็เล่าด้วยนะเออชายชายชราคนนี้กับเด็กเนาะก็จูงมือกันไปมีลาไปด้วย ในระหว่างที่จะผ่านหมู่บ้านแรก ก็เจอชายหนุ่มโอ้ชายฉกรรจ์เยอะแยะเลยกำลังคุยกันอยู่ที่หมู่บ้านแรกชายฉกรรจ์เหล่านั้นก็ตะโกนฮะมาที่ชายแก่ว่า เฮ้ยโง่เปล่าลาน่ะเขาให้ขี่ไม่ได้ให้จูง ชายชราก็มองหน้ากับลูกชาย <laughs> แล้วก็ทำหน้าพังยักพะเงิดกันและในที่สุด ชายชราก็ปีนขึ้นไปนั่งบนลาฮะ เด็กชายเด็กน้อยอ่ะเด็กชายเด็กน้อยก็จูงลาฮะโดยที่มีพ่อเนาะชายชรานั่งบนลาไปฮะ ในระหว่างที่ผ่านหมู่บ้านที่สองฮะ <laughs> ก็เจอกับผู้คนในหมู่บ้านนั้น โอเคไหมเออเป็นเด็กฮะเด็กน้อยๆวิ่งเล่นกันเนาะในหมู่บ้านก็ตะโกนบอกว่า โอ้ยตาตานั่งบนลา น้องเขาก็เหนื่อยแย่เลยทำไมตาไปนั่งบนนั้นล่ะไม่รักลูกหรอไม่รักน้องเลย อ้าวไงนะ ทั้งชายชราและเด็กน้อยก็หันหน้ามองกันพยักขยเยิดกันอีกฮะ คราวนี้ฮะ เด็กน้อยก็ปีนขึ้นมานั่งชายชราก็ปีนลงมาฮะ ชายชราก็จูงฮะ จูงลาพร้อมกับเด็กน้อยไป แต่กว่าจะถึงตลาดยังต้องผ่านอีกหลายหมู่บ้านแต่ชายชราก็ ทำไม่รู้ไม่ชี้เดินไปเรื่อยๆโดนจูงเอาลาที่มีลูกชายนั่งบนลาไปฮะ และแล้วก็ไปเจอกับผู้หญิงกลุ่มใหญ่ๆที่อีกหมู่บ้านหนึ่งตะโกนถามว่า ลาเขาเอาไว้ขี่ ขึ้นไปขี่สองคนก็ได้ไม่จำเป็นหรอกว่าต้องมาจูงเออมันเอามีไว้ขี่อืมฮึ ชายชราก็เลยมองหน้าลูกชาย ก็ขยับหน้าไปขยับหน้ามาได้ได้เอาค่ะขึ้นไป ชายชราก็ปีนขึ้นไปนั่งหลังลูกชาย เออหลังลาข้างๆลูกชายที่ลูกชายนั่งอยู่แล้วเนาะอ่ะก็เลยเดินต่อฮะเพื่อไปถึงตลาด ลาก็เดินฮะไปเรื่อยๆเรื่อยๆใกล้จะถึงตลาดแล้วชายชรากับลูกชายก็พยักพเยิดกันว่าโอ้ใกล้จะถึงตลาดแล้วและแล้วก็เจอฮะกับชายแก่ที่กำลังนั่งอยู่ที่แคร่หน้าบ้านตะโกนถามว่าไม่สงสารลามั่งเหรอมันเหนื่อยนะแกสองคนขึ้นไปนั่งบนมันเนี่ยมันเหนื่อยนะน่าสงสารไหนๆก็จะไปขายมันละก็ทำดีกับมันหน่อยสิชายชรากับเด็กน้อยก็ปีนลงมาจากลาฮะไปหาเชือกไปหาไม้มาแล้วก็คล้องลาใส่กับไม้ฮะหามไปตลาดระหว่างที่กำลังเดินข้ามสะพานจะถึงตลาดอยู่แล้วเด็กน้อยสะดุดหกล้มมาสิ่งที่เกิดขึ้นคือลาที่หามมากับพ่อเนาะซึ่งแก่แล้วลาหลุดได้เนาะเชือกเชือกกระเด็นกระดอนลาวิ่งไม่คิดชีวิตฮะหายไปเลยวิ่งหายลับตาไปพ่อลูกก็มองหน้ากันแล้วก็ทำตาเศร้าๆฮะเดินกลับบ้านโดยที่ไม่ได้ขายลาฮะเรื่องนี้ <laughs> บอกกับเราว่าถ้าวันนี้เรายังแคร์คำพูดคนอื่นฮะเขาไม่เดือดร้อนฮะคนที่เดือดร้อนคือเราถ้าฉะนั้นถ้าเราจะแคร์เราควรแคร์คำพูดของตัวเราเองฮะควรจะถามตัวเราเองนะมันดีไหมมันควรไหมที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยมันใช่ไหมนี่แหละฮะคือสิ่งที่ออมกำลังจะมาแบ่งปันทุกคนฮะสามข้อนี้ฮะทำให้คุณดำเนินชีวิตได้สบายๆเลยเออข้อที่หนึ่งฮะข้อที่หนึ่งคือเรามีความสุขไหมฮะกับสิ่งที่เราทำโอเคไหมคุณถามตัวคุณเองเลยสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่คุณมีความสุขไหมวันนี้ชายชรากับเด็กฮะกับลูกเนาะกำลังจะไปขายลาจุงเชือกจุงลาไปเขาก็คุยกันเล่นสนุกสนานเล่านิทงนิทานสนุกสนุกไหมมีความสุขฮะโอเคเราทำฮะมีความสุขสองเราภูมิใจไหมฮะภูมิใจฮะลาเป็นของเราเองเราเอาลาของเราที่เราเลี้ยงไปขายฮะเพื่อเอาเงินมาดำเนินชีวิตของเราภูมิใจฮะมันคือสิ่งที่เราทำเพื่อตัวเราครอบครัวเราฮะทำฮะข้อที่สามฮะมีใครเดือดร้อนกับเรื่องนี้ไหมฮะถ้าไม่มีทำฮะโดยที่เราจะไม่สนใจคนอื่นนะเพราะอะไรวันนี้เราขายลาที่เราเลี้ยงฮะซึ่งเราเลี้ยงไว้เพื่อขายอยู่แล้วเราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครฮะ นี่คือสิ่งที่ออมกำลังบอสกำลังนำมาแบ่งปันทุกคนนะ ถ้าสามข้อนี้ฮะไม่ทำให้ใครเดือดร้อน คุณทำฮะมีความสุขภูมิใจไม่มีใครเดือดร้อนกับเรื่องที่เกิดขึ้นรวมทั้งตัวคุณด้วย คุณควรจะทำฮะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเป็น คุณลุงฮะคุณตาที่จูงลากับเด็กลูกของเขาไปเขาควรจะจูงไปถึงตลาด เขาจะได้ขายลา ด้วยความสุขสนุกและก็ภูมิใจฮะ ที่ได้เงินจากการที่เขาเลี้ยงลาตัวนี้มา เห็นไหม แต่เปล่าเลย ข้อที่หนึ่งเขามีความสุขฮะที่เขาจะเดินไปขายลาแต่เขาฟังคนอื่น เขาทำตามคนอื่นพูดตลอดทาง เพราะกลัว ออมก็เคยเป็นฮะกลัวคนอื่นดูไม่ดี กลัวคนอื่นจะไม่ชอบใจ กลัวคนอื่นจะพูดถึงตัวเองในทางที่ไม่ดี อยากให้คนอื่นพูดถึงเราในทางที่ดีแม้แค่เจอกันแค่ครั้งเดียว แต่จริงๆแล้ววันนี้ฮะ บอสรู้แล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับบอสเมื่อสมัยก่อนมันเป็นเพราะเราคิดไปเองฮะ จริงๆแล้วคนเหล่านั้นที่พูดเขาก็แค่พูดตามประสบการณ์เขา พูดตามสิ่งที่เขาทำมาแต่ไม่ใช่เรา เราจะไม่ทำชีวิตเราไปตามคำพูดคนอื่นฮะ เราจะทำชีวิตเราตามสามข้อนี้ บอสทำแล้วบอสมีความสุขมากนะ หนึ่งสิ่งที่เราทำมันมีความสุขไหม สองสิ่งที่เราทำมันภูมิใจไหม ถ้ามันมีความสุขมันภูมิใจทำฮะ ข้อที่สาม ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ทั้งเขาและเราได้ประโยชน์ นี่คือตัดสินใจมั่นใจสามข้อทำ แต่ถ้าข้อหนึ่งเรามีความสุข เราจะไม่ทำนะถ้าเราไม่ภูมิใจ โอเคไหม อืมเราต้องหาทางที่จะทำให้เราภูมิใจในสิ่งที่เราทำและไม่มีใครเดือดร้อนกับการกระทำของเรา วันนี้ฮะเราเป็นลูก พ่อแม่ไม่อยากให้เราไปเที่ยวกลางคืนเรามีความสุขเราทำแต่คุณภูมิใจไหมล่ะที่พ่อแม่จะเสียใจกับการกระทำของคุณ หรือมีฝ่ายใบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียใจในการกระทำของเรา เราก็แค่ไม่ทำฮะ ถ้าเราอยากทำเราก็ทำในภาวะที่เราพร้อมพ่อแม่ไว้ใจเราให้เราไปอย่างที่เขาเต็มใจให้เราไป เราจะไปด้วยความเต็มใจและจะไม่มีใครเดือดร้อน หรือไม่ให้พ่อให้แม่พาเราไปฮะถ้าเราอยากไปเที่ยวกลางคืน หรือให้คนที่พ่อแม่ไว้ใจพาเราไปฮะ คุณจะได้ไปด้วยความ ภาคภูมิใจที่พ่อแม่ให้ไป และก็ไม่มีใครเดือดร้อนเพราะพ่อแม่เต็มใจให้เราไปและเราก็ได้ไปฮะ แต่เด็กหลายคนสิ่งที่ทำคือหนีฮะ พ่อแม่เสียใจไม่เป็นไร <laughs> ไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเลย เพราะพ่อแม่ก็เต็มที่ก็แค่ดุว่าตีทำโทษตัดเงินอะไรก็ว่าไปซึ่งมันไม่ดีกับทั้งสองฝ่ายเลยเด็กก็ไม่รู้สึกดีพ่อแม่ก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันเพราะไม่อยากทำกับลูกหรอกฮะ ฉะนั้นวันนี้สามข้อนี้คุณจะดำเนินชีวิตได้สบายๆเลย ถ้าข้อหนึ่งผ่านคุณมีความสุขคุณทำ ถ้าข้อสองไม่ภูมิใจหาวิธีสิฮะที่ทำให้คุณภูมิใจในสิ่งที่คุณกำลังทำ ถ้ามันใช่ภูมิใจคุณไปดูข้อสาม ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายไม่มีใครเดือดร้อนเลยใช่ไหม ถ้าใช่ คุณทำฮะผลที่ออกมามันจะมีแต่ดีและดีฮะ นี่คือสามข้อที่บอสนำมาแบ่งปันคุณเอาไปดำเนินชีวิตนะคุณจะบอกเลยโอ้โหชีวิตทำไมมันง่ายอย่างเงี้ย มีแต่คนรักเราฮะมีแต่คนดูแลเราอย่างดีฮะเพราะสิ่งที่เราให้คือสิ่งที่เราเลือกแล้วว่ามันจะดีกับทั้งสองฝ่ายเรามีความสุขเราภูมิใจที่เราได้ทำ เห็นไหมบางคนทำตัวเองเดือดร้อน เพื่อนให้ไปช่วยเฝ้าบ้านให้หน่อยไม่อยากไปเลยไม่มีความสุขเกรงใจเพื่อนนะคนที่เดือดร้อนคือคุณ ข้อแรกมันไม่มีความสุขมันไม่ควรไปควรจะปฏิเสธเขา ด้วยความรักและเมตตาว่าฉันไม่อยากฉันไม่ไม่ว่าง ฉันมีธุระของฉันฉันมีอะไรที่ฉันทำ มากกว่าที่การที่จะไปเฝ้าบ้านคุณนะ เออว่าฉันพร้อมนะฉันจะไปพูดด้วยรักและเมตตาไม่ใช่พูดด้วยความโกหกนะ ไม่ใช่โกหกขอไปที่ไม่ ถ้าเขาเป็นเพื่อนเราจริงๆเขาจะเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นนะ เราจะไม่ฝืนใจตั้งแต่ข้อแรกนะ เพราะสุดท้ายเราไม่มีความสุขฮะ คนที่ทุกข์คือเรา เห็นไหม บางเรื่องมันก็เป็นเรื่องที่จะบอกว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆที่ใครหลายคนก็ทำแต่ก็จะบอกว่ามีคนอีกหลายคนไม่ได้ทำ คุณจะไม่มีความสุข ตั้งแต่คุณไปเฝ้าบ้านเขาแล้วอะตั้งแต่เขาบอกคุณอะเพราะคุณไม่ปฏิเสธเขาตั้งแต่แรก แล้วคุณก็ไปเฝ้าบ้านด้วยความไม่มีความสุขคุณก็จะพูดต่อไปว่ามันอย่างนั้นมันอย่างนี้คุณต้องมาเฝ้าบ้านแต่เห็นไหม ไม่มีดีทั้งทั้งฝ่ายทั้งตัวคุณทั้งตัวเขาแหละ แต่เขาจะรู้ไม่รู้เราไม่รู้แต่วันนี้ ถ้ามันมีความสุขทำฮะ ถ้าภูมิใจทำต่อฮะถ้าทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ทำต่อไปฮะ เห็นไหม เรื่องมันมีอยู่แค่นี้ทุกครั้งที่คุณจะลงมือทำอะไรให้คุณนึกถึงสามข้อนี้ไว้ สิ่งที่คุณทำมันจะได้ผลอย่างดีในทุกๆเรื่อง เพราะสิ่งหนึ่งที่คนเราไม่รู้คือข้อแรก เราทำไปตั้งแต่ข้อแรกที่ไม่มีความสุข แต่ทำเพราะเอาใจ ทำเพราะเกรงใจ ทำเพราะกลัวเขาว่า ทำเพราะอยากได้หน้า ทำเพราะว่าอยากได้เงิน เอาเป็นว่าถ้ามีความสุข ทำไม่ได้เงินก็ทำฮะ แต่ถ้าทำไปแล้วไม่มีความสุขแต่อยากได้เงิน คุณจะรู้เลยว่าเงินนั้นน่ะ มันจะไม่นำพาซึ่งความสุขมาให้คุณฮะ กลับไปดูอดีตของเราทั้งหลายฮะ เพื่อนชวนไปเที่ยว เราไม่อยากไปเลย ไม่มีเหตุผลอยากนอนอยู่บ้านน่ะ นอนอยู่บ้านสบายสบาย แต่เพื่อนชวนเกรงใจเพื่อนไปกับเพื่อน แต่ไม่มีความสุขเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่สนุก เสียตังค์แต่ไม่สนุกกลับมาก็เมื่อย เหนื่อยอีกต่างหาก <laughs> หลายคนก็เป็น ออมก็เคยเป็น แต่ถ้าวันนี้เลือกสามข้อนี้ ไปแล้วมันมีความสุข โอ้ยไปมันต้องสนุก ภูมิอกภูมิใจถ่ายรูปกลับมา ไม่มีใครเดือดร้อนเนี่ยกับเรื่องนี้ มีความสุขทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์สองฝ่าย ไปฮะ คุณจะรู้เลยว่าการไปเที่ยวครั้งนี้ ฟินสดสด ภาพนั้นมันจะออกมาจากแววตา มันจะออกมาจากรอยยิ้ม มันจะออกมาจากโอ้โหสีหน้าสีตาเราอะ สุขสุดสุด อ่ะคุณกลับไปดู ว่าจริงไม่จริง แต่บอสเจอกับตัวเองมาละ บอสเลยอยากมาแบ่งปันทุกคนว่าสามข้อนี้เราใช้ในการดำเนินชีวิตได้สบายๆฮะ และใช้ได้กับทุกเรื่อง นำผลดีมาสู่ทุกคน ถ้าการตัดสินใจนั้นมันเกิดจากตัวเราฮะ บอสอยากให้ทุกคนมีความสุขกับการดำเนินชีวิต แบบง่ายๆสบายๆกันทุกๆคนฮะ ขอบคุณฮะที่ชมช่องครบเครื่องเรื่องความสุขฮะ ขอบคุณฮะ รักทุกคนฮะ